<laughs>
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
นี่ดีดขาด้วย
ตื่นเต้นไหม
ดีดขาเออ มือดีดด้วยมือว่ายว่ายน้ำไป
อ่ะตีขาตีมือด้วย
นารินาริเดินลงไปลูก เอาเร็วเร็วมาทะเลก็ต้องเล่นน้ำเลยลูกมา
ครั้งที่แล้วก็มา
เร็วเร็วเร็ว
นั่งเล่นตรงนี้ก็ได้
เดินลงไป
ไม่ค่อยลงมันไม่ลึกแค่นี้เอง เขาก็เล่นแค่นี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ย นาริหาหอยได้ยัง
ตอนนี้น้องนาริหาแต่เปลือกหอยไม่ได้ว่ามาเล่นทะเลนะวันนี้ คลื่นแรงเหมือนแบบฝึกเป็นการทรงตัว
ไป ลิขึ้นมาเล่นบล็อกทรายไหม
เขาหาหอยอยู่
เอาน้องนาริลงทะเลแล้ว เอาโชว์โชว์สเต็ปหน่อยนาริดีดขาหน่อยสิ
อ่ะดีคะดีคะ
ลิดีดขาหน่อย
ดีขาได้ ขาได้เออ ขาได้เออ อ่ะลอยตัว ลอยขา ลอยมาแล้ว คลื่นแรงด้วย คลื่นแรงด้วยดู มีขาโชว์เพื่อนๆหน่อยลูก เนี่ย น้อง น้องน้องเล่นน้ำเห็นไหม เล่นรถแมคโครด้วย อ่ะตีคะ อันนี้น้ำไม่ลึกนะคะ ตรงนี้น้ำตื้น กำลังหัดว่ายน้ำเนาะนาริเนาะ อ่าอันนี้ลอยคอแล้ว อ่ะตีขาเลย
อันตรายนะ
ตอนนี้น้องนาริกำลังลงไปเล่นน้ำข้างในทะเลนะคะ แต่ว่าน้องนาริตื่นเต้นมาก ตอนแรกไม่กล้าลง แต่ว่าพอดีว่าพ่อน้องนาริพาไปเล่นก็เลยกล้าลงเล่นเนี่ยค่ะ แต่น้ำไม่ค่อยไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็หกโมงบ๊ายบายยัง
บ๊ายบายเพื่อนเนี่ย
เริ่มเริ่มไปที่ลึกๆแล้ว
หาหอย
หาหอย
แม่ป๊าป๊าไปหาหอย
แต่วันนี้คนเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาว
ถ่ายบรรยากาศถ่ายบรรยากาศด้วย
อันนั้นเป็นข้างหลังก็จะเป็นเรือที่แบบจะมาตกหมึกตอนมืดนะคะ เพราะว่าเวลานี้ตอนตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้ว ตรงตรงที่เป็น ทุ่นขาวๆแดงๆก็เป็นเขตแบบน้ำลึกห้ามออกเงี้ยค่ะ
นอนนอนเอียงหัว
เขาก็จะกั้นไว้
สบายไหม เอียงหัว
น้องนาลีเมื่อวานก็ไปเล่นสระน้ำมารอบนึงวันนี้ก็มาเล่นทะเลเลย ลอยละลิ้วเลย เนี่ยพ่อโดนมาเล่นตรงนี้ก็ได้ ใกล้ๆหน่อย ยังไม่กล้าเล่นใช่ไหม ตอนลงก็ไม่ค่อยกล้าลงอันนี้
เอ็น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 หัวหลับไปเลย
อ๋อมีมีท่าหลับด้วย
ตีมือตีมือตีมือ
ไหนตีมือตีขาเร็ว
ตีขา ขาเลยเอาเร็ว
อ่าตีขา
ตีมือแล้ว
คลื่นจะแรงนิดนึงนะคะ ช่วงเย็นเพราะว่าน้ำมันจะขึ้น น้องนาลีก็หัดตีขาน่ะ
เออตีขาเนี่ย
อ่าลอยตัวเลยน้ำเค็มลูกลอยเลย มีห่วงยางช่วยอันนี้ อันนี้พ่อโดนมาทางนี้ลอยมาทางนี้ดีกว่า
อันนี้เราเล่นเล่นที่เขากั้นไว้ให้เล่นตัวอันนี้เป็นขอบเขตไม่ให้พวกเจ็ตสกีพวกอะไรมา <laughs> อันนี้ลอยได้
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ดีดีดขาด้วย
ตื่นเต้นไหม
ดีดขาเออ มือดีดด้วยมือไหวว่ายน้ำไป
อ่ะตีขาตีมือด้วย
ขาด้วย เออ เอาดีขา
เนี่ยค่ะคนคนก็จะเยอะหน่อยตอนเย็นๆ แต่คลื่นแรงนะ
เอาตอนนี้น้องนาริเล่นน้ำแล้วไม่กลัวแล้ว เลิกเก็บหอยแล้ว ไหนโชว์สเต็ปหน่อยดีดขาหน่อยสิ ลอยตัวเองด้วย
มีหัดว่ายน้ำ ตีขาเองลอยน้ำเองเลย
ตอนนี้ที่พัทที่พัทยา เริ่มเปิดไฟแล้วครับทั้งที่เรือทั้ง ใกล้ๆกับพัทยาใต้นะครับ มีเรือหลายลำเลยตอนนี้ น้องนาริจะขึ้นหรือยังลูก ยังไม่ขึ้นเลยติดใจแล้ว
ตอนแรกไม่กล้าลงเนาะตอนนี้กล้าลงแล้ว
ตอนแรกไม่ลงตอนนี้แช่น้ำนานเลย
แช่น้ำนาน มาก็แดดไม่ร้อนเนาะ
เอาไป โบกมือโบกมือทักทายเพื่อนหน่อย
หัดลอยตัวเนาะหัดลอยตัว ต้องเกาะห่วงยางไว้
ตรงนี้เล่นได้นะครับน้ำไม่ลึกมากเกินไป น้ำยังไม่ขึ้นตอนนี้
ไปถึงนู่นเลยใช่ไหม